ธรรมชาติเด้อจ้าเช้ามา นี่ดอกบัวโป่ง แถวแถวบ้านนี่แหละจ้า อืม โอ้ตายกูตกใจเบิด <laughs> โอ้ยหมาเห่า อืม อันนี้คือผักเกษตรน้ำเด้อจ้ะ เกษตรน้ำ อันนี้คือผักเกษตรบกอะค่ะ เก็บไปกินได้เด้อจ้ะ เนี่ย ลงน้ำก็เป็นเกษตรน้ำขึ้นบกก็เป็นเกษตรบกจ้ะ เป็นป่า เป็นวัชพืชนะคะ ขึ้นทั่วเลย เอายอดอ่อนๆมันจ้ะ มื้อนี้พามาชม ชม ชมป่า ป่าริมน้ำ ว่ามีอะไรมั่งลื่นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ มันขึ้นธรรมชาติเด้ เนี่ย ธรรมชาติแบบเป็นป่า กะที่เขาเจ้านั่นล่ะ แต่ว่ามันเป็นที่รกร้าง เจ้าของเพิ่นบ่มาเบิ่งเนี่ยค่ะ ต้นเฟิร์นแบบนี้เห็นบ่นี่เฟิร์นนี่ที่เขาขายอยู่นี่ร้านน่ะหลายบาทนะคะเนี่ย เวลาอยู่ในร้านขายอันต้นไม้เนี่ย บัดเกิดขึ้นธรรมชาติมันแล้วเป็นธรรมชาติบ่มีราคาบัดไปอยู่ซื้อเฟิร์นอยู่ในอัน ร้านเขานี่แพงเลยค่ะต้นหนึ่งก็เป็นร้อย ผู้ใดอันอยากได้ก็สร้างสร้างซามาเด้อทางซาสิมาเอาให้ เสียแต่ค่าส่งพวกเจ้า หมื่นบ่เนี่ย เนี่ยมันเป็นถนน ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยค่ะ แต่ปลาอหย่างก็เขาเอิ้นกระถินบก กระถินบกกระถินบก เนี่ยค่ะ เห็นบ่เขาเจ้าพวกอันนั้นเขาเจ้าก็มาหากินนั่นนี่แหละใส่ด่างใส่มอง ทางซาสิเก็บอัน ยอดอันนี้ให้เบิ่งเด้อ สังสามา มาเก็บยอดผักบุ้งเด้นี่ เห็นบ่นี่ผักบุ้ง เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ย แต่เศร้าเลยมือนี่ ออกนอกพื้นที่มาประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ผักบุ้ง บิบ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 งามมาจากผักบุ้ง เก็บเห็ดคีบซื้อดอกแกสิกินบ่กินดอก เก็บเห็ดคีบให้หมู่เบิง ธรรมชาติเอ่อในป่าไทย เมืองไทยให้เบิงผักบุ้ง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดนฝน เนี่ยอย่าให้เบิงแต่สางซาเย็บผ้าหลาย ให้มาเบิงธรรมชาติไปนำว่าเมืองไทย ก็ยังมี อีหยังอยู่เนี่ย เนี่ยเห็นมันเนี่ย เนี่ยเห็นมันเนี่ย <laughs> อืม ทางนั้นคนเขาไปหาปลาบ่นั่น คุณคะตรงนั้นเยอะๆแล้วก็ไม่ไม่รกขนาดนี้ ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะเอาได้เต็มถุงถังเลยถ้าคุณจะเอาวัชพืชอ่ะ ตรงนั้น เดี๋ยวฉันเดิน เดินไปชมเดินไปชมเนี่ยค่ะ ต้นเฟิร์นเห็นมันเฟิร์นธรรมชาติเนี่ย
ไปพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอา
เอาตรงนี้ด้วย
มาเอามา พอแล้ว
ดู